จังหวัดแม่ฮ่องสอนบ้างนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผู้ผลิตสินค้าที่มาจากมัลเบอร์รี่หรือว่าลูกหม่อนนะครับได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดแม้ว่าช่วงนี้ติดในเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้การค้าขายต่างๆหยุดชะงักไปบ้างนะครับแต่ว่าเมื่อใดที่สถานการณ์คลี่คลายก็พร้อมที่จะกลับไปครองตลาดได้ทันทีจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานครับ
มัลเบอรี่หรือลูกหม่อนในประเทศไทยได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มากว่า 20 ปีแล้ว โดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ส่งพระราชทานต้นพันธุ์เอาไว้ จนปัจจุบันมีการต่อยอดจนมีชื่อเสียง หนึ่งในนั้นคือกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหมแม่ฮ่องสอน ที่ได้นำผลมัลเบอรี่มาทำเป็นเครื่องดื่มหลากหลายรูปแบบ จนเป็นที่นิยมทั้งคนไทยและต่างชาติ สามารถขยายตลาดไปยังอาเซียนอย่างเมียนมาอินโดนีเซีย รวมไปถึงประเทศจีน
ครั้งแรกเราแปรรูปเป็นเครื่องดื่มน้ำมัลเบอรี่พร้อมดื่มค่ะ จากนั้นก็ตามมาด้วยน้ำมัลเบอรี่สกัดเข้มข้น 100% และจากนั้นก็เป็นแยมมัลเบอรี่ มัลเบอรี่จ้าจี๊ดค่ะ หรือแม้กระทั่งผลผลิตเราออกมากมายนะคะ เราก็เลยทำมาเป็นแปรรูปเป็นมัลเบอรี่อบแห้งค่ะ ต่างประเทศตอนนี้เรามีติดต่อมาแล้ว เราส่งออกมา 5 ปีแล้วค่ะค่ะ
ช่วยเล่าตรงนี้ฮะตรงไหนบ้าง
ส่วนมากหนูส่งออกไปที่ประเทศจีนก่อนนะคะ จากนั้นตามมาเนี่ยหนูจะไปออกบูธที่พม่าปีละ2 ครั้งค่ะ แล้วก็เราก็มีลูกค้าที่พม่าเนี่ยค่ะ ตอบรับเรามาเราก็ส่งออกมาโดยตลอดนะคะค่ะ ก่อนหน้านั้นที่ไม่มีโควิดเนี่ยก็พูดได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องนะคะ เราก็มีลูกค้าเก่าเรามากมายที่เป็นลูกค้าประจำของเรา จากการที่เราเจอโควิดปุ๊บเนี่ยต่างประเทศก็เจอเหมือนเรา เราก็เจอเหมือนต่างประเทศทำให้สินค้าเราส่งออกลำบากมาก จนในที่สุดก็ไม่ได้ส่งออกเลย
มัลเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สูงมาก ช่วยลดน้ำตาลในเลือด คลายร้อน และให้ความสดชื่น โดยรสเปรี้ยวหวานที่เป็นเอกลักษณ์ ที่สำคัญคือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะนอกจากวิตามิน A แล้ว ในมัลเบอรี่ยังมีวิตามินซีด้วย แต่จากการระบาดของโควิด -19 ทำให้ผู้บริโภคดื่มได้ยากมากขึ้น เพราะว่าช่องทางการจำหน่ายของทางกลุ่มแปรรูปเหลือเพียง 2 ช่องทางเท่านั้น คือหน้าร้านและทางออนไลน์
ทางกลุ่มเราแก้ปัญหาโดยที่เราเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาค่ะ แล้วก็มาช่วยในเรื่องการสื่อสารออนไลน์มากขึ้นค่ะ แล้วก็เปิดเป็นใน Shopee Lazada นะคะ แล้วก็เปิดเป็นเพจของเราค่ะ Queen Berry น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ ใน Shopee Lazada นี่ก็ชื่อว่ากัมช็อปค่ะ ก็เป็นการตอบรับของลูกค้าได้ดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ หรือว่าอะไรก็ซื้อผ่านทางออนไลน์มากขึ้นที่สุดเลยค่ะ และขนส่งก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
ทางออนไลน์นี่ไปไกลแค่ไหนครับตลาด
ทางออนไลน์ของเราเนี่ยตอนนี้เรายังขายอยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่คนที่สั่งซื้อเนี่ยพอเราดูไทม์ไลน์แล้วก็จะเป็นคนต่างประเทศมากกว่านะคะ ที่สั่งซื้อของเรา หรือแม้กระทั่งเขาอยู่ต่างประเทศนะคะเขาก็จะสั่งซื้อจากต่างประเทศ จ่ายเงินมาทางออนไลน์แล้วก็ส่งให้คนในประเทศไทยค่ะเราได้เปรียบหลายทางอยู่นะคะค่ะ
มัลเบอรี่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะเก็บผลสุกในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี เพราะเป็นช่วงที่ผลผลิตมีคุณภาพมากที่สุด และได้ผลผลิตประมาณปีละ 10 ตัน นำมาจัดเก็บแปรรูปส่งออกจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันจะผลิต